สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเบาๆอีกหนึ่งวันไม่มีแดดอีกแล้วที่มา austin ครับมาวันแรกก็ไม่มีแดดเมื่อวานมีแดดวันนี้ไม่มีแดดอีกแล้วนะครับแปลกๆเหมือนกันเนาะแต่วันนี้อากาศเย็นลงนิดนึงเดี๋ยววันนี้โปรแกรมเราน่าจะเบาๆหน่อยเพราะว่าตื่นสาย <laughs> คือเดี๋ยวพี่จิโร่จะถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับเรานะครับคือผมกับคุณนุ่นคบมายังไงอะไรประมาณนี้ก็คงเดี๋ยวหา location แถวๆ parking ที่เราปั่นจักรยานเมื่อวานนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปถ่ายรถเล่นกันในตอนเย็นพอดีว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่จิโร่เคยถ่ายสมัยตอนนี้เขามา austin แรกๆอ่ะก็จะมีพี่ที่ทำร้านอาหารไทยนะครับแล้วเขาเล่น Honda Integra นะครับ ดี ซี ทู ผมก็เลยว่าเออไหนๆมาแล้วแล้วแกเข้ามาแซวใน ไอ จี พอดีก็อาจจะวันนี้ถ่ายคลิปรถแกเล่นสักนิดนึงนะตอนนี้คนในบ้านนะคือพี่จิโร่ก็กำลังเซียนๆอยากได้ Type R อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เมื่อวานนั่งดูราคากันในเขาเรียกไงร้านพวกที่ขายรถมือสองที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยอย่างพวก ดี ซี ทู Type R เนี่ยที่เป็นตัวปีประมาณเก้าปลายๆก็อยู่ประมาณ เก้าแสน บาทนะอันนี้คือรถแท้ที่เป็น Type R แท้ๆเลยนะอย่าง Nissan Silvia เอส สิบห้า ที่ผมดูเนี่ยคือราคาจริงๆที่นี่ก็รับได้เลยนะครับเป็นสเปค R ก็อยู่ประมาณล้านต้นๆอยู่เลยอืมพูดถึงราคาในหลายอย่างก็คือแล้วแต่สภาพด้วยถ้าคันไหนแต่งเยอะหน่อยหรือเป็นอ่าสเปคที่ดีหน่อยก็จะแพงขึ้นอย่าง จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง เนี่ยอย่างร้าน Top Rank เขาขายถ้าเกิดเป็นแค่ จี ที อาร์ นะไม่ใช่ V Spec ก็อยู่ประมาณล้านต้นๆนะครับแต่พอเป็น V Spec ก็อาจจะสักสองล้านสามล้านอะไรประมาณเนี้ย
หลับแบบลืมไปเลยว่ามีใครมา เออหลับแล้วก็ตื่นแล้วก็นอนต่อแล้วก็กิ้งกิ้งแล้วก็นอนต่อ มันรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมีแขกมานี่หว่า เออ
เหมือนมีคนอยู่ในบ้านใช่ไหม
หยิบโทรศัพท์มาดูโอ้โห streetmetal
เดี๋ยวเราไปสวนหลังหมู่บ้านของพี่จิโร่นะครับไปถ่ายคอนเทนต์ของพี่จิโร่กันก่อน feel เหมือนแบบหนังแบบ Resident Evil อ่ะมันไม่
ใช่ใช่
เหมือนไม่มีคนเลยอะ
เราต้องห้ามส่งเสียงดังไม่งั้นมันจะแตกคือออกมา มันจะตามเสียงของเรา มามา
เพราะฉะนั้นอย่างชิลอ่ะ คือมีบ้านอยู่
เขามีเป็น
ติดกับสวนแล้วก็เปิดประตูหลังอ่ะมองเห็นสวนสวยๆนี่คือสวนหมู่บ้านนะเนี่ย ตอนแรกดูในคลิปพี่จิโร่นึกว่า ไปสวนแบบของเมือง
เนี่ยตอนนี้เขาอยู่หน้าร้านตรงรถพี่ ผมจอดผมผมจอดอยู่หน้ารถพี่เลยแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมาถ่าย ดี ซี ทู คันนี้เป็นพี่ที่พี่จิโร่เคยมาถ่ายร้านอาหารนี้แล้วเป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ในย่านเขาเรียกว่าโดเมนคือเรามาเราก็ไม่คิดว่าตรงนี้มันจะแบบว่าคึกคืนขนาดนี้เนาะมีรถซุปเปอร์คาร์จอดมีแบบของขายมีบาร์แล้วนี่วันศุกร์เนี่ยวันศุกร์คือเขาเลิกเห็นพี่จิโร่บอกวันศุกร์ที่นี่เขาจะเลิกครึ่งวันแล้วก็แบบให้มา hang out กันอะไรประมาณเนี้ย เขารู้จักเชฟนิกด้วยเขาเห็นบอกว่าเห็นเชฟนิกตั้งแต่ยังเด็กๆเลยแต่ตอนนี้เชฟนิกเราไปอยู่ไทยแล้ว
อ๋อให้พนักงานมาเสิร์ฟให้ โอ้ระหว่างรอ
โอ้ ระหว่างรอ
ใช่ใช่
อ่า กิน
ร้านไทย
แต่ย่านนี้เจ๋งดีนะ ชื่ออะไรนะ
ร้าน thaikhun
thaikhun ไม่ใช่ที่ไทยเหรอ
อร่อย
มากเลยครับ
ครับผม
นี่สอนให้ฝรั่งทำเหรอพี่
ครับผมก็แรกก็ทำคนเดียวมันก็เหนื่อย แต่เขาบอกช่วยไหมช่วยไหมเราก็เออไม่ปล่อยวางทีพอเอาพอสอนสอนเขาเขาก็ไม่มีshortcut เขาก็ทำทำมาตลอดตลอดตลอดก็เลยจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามสี่คนห้าคน
โอ้ถามนิดนึงพี่รสชาติเผ็ดอย่างเงี้ยฝรั่งที่นี่เขากินได้ด้วยเหรอนี่ถือว่ารสจัดนะ
ก็นี่ก็ นี่ก็ thaikhun นะเพราะว่าเอกลักษณ์ก็ thaikhun เพราะว่าแต่ก่อนมันมี food truck ก่อนมาก่อน แล้วก็คนก็รู้ว่าแบบ
อือฮึ
แซ่บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารถ truck ผมอยู่หลังบาร์สมัยก่อนนู้นปิดตีสองเวลาผมเมากินไงก็กินอย่างนั้นใช่ไหมเวลาผมมีรถ truck ผมคิดว่าคนเมา ไม่ว่าชาติไหนเนี่ยพอเจออย่างนี้ก็สั่ง Uber ไม่ต้อง
อ่า
อ๋อ
<laughs> พวกที่เขามาเที่ยวก็ มาปล่อยปลดปล่อย
เออ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทำเลเขาสร้างมาก็ถ้าเปรียบเมืองไทยก็ อาร์ ที เอ ก็ได้มั้งครับ
เพราะเมื่อกี้แบบที่เดินเดินนี่แบบเดี๋ยวก็มีรถอเมริกันมาโซ่เมื่อกี้ขับผ่านแบบมีรถแต่งๆอะไรเต็มเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เขาจะมีกลุ่มของเขาแต่นานๆทีเขาจะเข้ามานี้
พี่ค่ะ
เพราะเวลาเขาเขาเขาจอดทีเขาต้องจอดแบบเรียงเรียงเรียงกัน แล้วมันทีมันมาเขาไม่ค่อยได้ที่จอด แต่เขาจะมาไวทีก็เมาเกิน
อ๋อ พี่เล่นรถตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยหรือว่ามาเล่น
เมืองไทยคือเอ่อ มีพี่ชายแล้วเขาจะเขาจะมีกลุ่มของเขา ผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
แล้วพอมามามาอยู่อเมริกาปุ๊บผมก็ยังเด็กอยู่ ก็ยังไม่ค่อยอะไรก็เห็นรถมีก๊วนอะไรก็ไป meeting กับเขามั่งไปดูว่าอย่างที่ แอล เอ Prototype Racing พวกนี้ก็มา มามาแบบว่า hang out กันอยู่
โอ้ เจอเจอฮาร์เลย์เข้าไปกรอบเสียงเลย
มีหลากหลายฮะ
โอ้ คือคืนมากเลยวันเนี้ย
ครับผม
พี่ก็เริ่มเล่นรถตั้งแต่ที่ แอล เอ แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เล่นนะไม่มีรถตัวเองแต่แบบ
ไปดู
เขามีอ่ะแต่ว่าเราก็อยู่ในก๊วนแล้วก็ไปดูขอได้นั่งก็ยังดี
มาเริ่มเล่นรถตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
ที่นี่ครับ
เอามาที่นี่เลย
ใช่
อ่ะแล้วพี่ไม่มีมีกวนมีอะไรไหมหรือว่าก็แบบชอบด้วยส่วนตัว
มีก็จะเป็นพวกกับพวกกับจะมีพวกเพื่อนพวกคนเวียดนามพวกคนลาวอะไรพวกนี้คันแรกเลยก็เนี่ยแหละครับแต่เป็นสี่ประตู
อือฮึอือฮึ
เก้าแปดออกอย่างใหม่เลย แต่คันนี้ก็มิดไป
เออ
ก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้กลับไปไอ้นี่อีก
ก็เลยเฟดจากพวกนั้นไปสักพักหนึ่ง
ใช่แต่ก็ยังคิดถึงอยู่อารมณ์ของ เอ่อฮอนด้าอย่างพวกอะไรนะ vtec พวกนี้ก็ถ้าอีกครั้งหนึ่งก็อยากก็อยากจะมีอ่ะแต่มันก็เริ่มหายากขึ้นเพราะเราเรามาเริ่มอีกคิดหนึ่งก็เวลามันก็ผ่านไปเยอะแล้ว
วิวิ อ่า อืม
เยอะแล้วแล้วพอดีมีอยู่วันหนึ่งที่ได้คันนี้มาก็ไป hang out กับเพื่อน เดินเข้าบ้านไปเดินออกมาเอ๊ะรถใครอะเนี่ย
อืม
แต่สภาพยังดี แต่เพียงแต่ว่า clear coat มันแค่ fade ไปเฉยๆ
อ่ะฮะ
ผมเดินเข้าไปเอาเป็นรถเพื่อนของเพื่อนพี่ชายแต่เขามีลูกเขาไม่ค่อยขับได้เขาไม่ค่อยได้ขับมา
อ่ะฮะ
ผมเลยเอาเท่าไหร่เขาก็เลยปล่อยราคามาให้แบบผมก็เลยเอาเลยตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นมาเข้าอู่เลยเริ่มทำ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 เพราะเราอยากเห็นมันเต็มกลับมาเหมือนอ่าสมัยก่อนไวๆไง
อ๋อแล้วสภาพตอนแรกมาเป็นไงพี่
ดีมากเพียงแต่ว่ามันก็มีแบบโดเอ่อโดเดนมั่งคนเปิดประตูโดนมั่งก็แค่เปลี่ยนไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายยังเดิมทุกอย่างยังเดิมหัวเกียร์ยังเดิมเลย
อืม
<laughs> เอาเดิมๆเก็บเดิมๆไว้เพราะว่าเครื่องเครื่องอะไรมันยังดีอยู่ก็ยังเดิมๆผมยังไม่ให้อะไรนอกจากถ้าว่าเออถ้าถ้าจะแต่งก็คงอ่ะคงไม่แต่งเครื่องก็เอาเอายกเครื่องออกเลยแล้วก็เหมือนตามกระแสเขาอะ
หมายถึงจะเป็นเปลี่ยนเครื่องเป็นเคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะก็เห็นดูอยู่มีแต่แบบ
อ๋อ
<laughs> น้ำส้มใช่ไหม
เอ้ยค่าแรงคนละแบบนะพี่
<laughs> นี่เฉาอันนี้เออใช่ก็ถึงยังไม่เปลี่ยนไง อันนี้เฉาก๊วยได้ไหมสีดำ
ไอ้เจ้ากล้วยได้อยู่พี่
<laughs> ได้นะ
อย่างนี้พูดให้อิจฉาหน่อยตอนนั้นพี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาแบบเอาแบบว่าจำไม่ค่อยได้นะ
อ่า
ไม่เกินสองพันอ่ะ
เหรียญ
ไม่ถึงสองพันเหรียญครับแต่อย่า inbox มาแล้วว่าขอซื้อต่อเท่านั้นเท่านี้
<laughs>
<laughs> ไม่ได้แล้วนะ
เอาเดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นแล้วเหรอพี่ต่อให้มันเป็นสเปคที่ที่อเมริกา
แพงเพราะมันก็มีคนจับเพราะว่าหนึ่งรถไม่เคยโดนยำมาก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเห็นเราจะรู้
อืม แต่อันเนี้ยมันคือเป็นสเปคที่นี่เลยมันเป็น Acura
สเปคที่นี่ครับ Acura พวงมาลัยซ้ายแล้วก็อย่างผมก็งงเหมือนกันคือเขาเล่นกันเบาะนู้นเบาะนี้กระสอบนู้นกระสอบนี้แต่ไม่เคยไม่เคยมีคนพูดว่าเบาะหนังโรงงาน
อ่ะฮะ อืม อ
แต่นี่ก็เบาะหนังโรงงาน
ืม คือตอนเนี้ยพี่ยัง keep เป็นสเปคของ Acura ของเขาถ้าเป็นที่ที่ที่อเมริกานี่เขาเรียกเป็นตัวเป็นอะไรอะครับ
ใช่เอ่อ เอ่อ Acura ครับเอ่อ จี เอส เอ่อถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็น vtec ก็ GSR
จะเป็น GSR
พอดีโลกมันกลมก็คือผมกับพี่ชายในหมู่บ้านเนี่ย จำอย่างพี่การไฟเบอร์
อ่ะฮะ
นั่นอยู่ในหมู่บ้านผม
อ๋อ
ก็เลยนั่นแหละพี่การเพื่อตัวตั้งตัวตีที่มีตั้งแต่เอารถกลุ่มรถพวกเพื่อนเข้ามาจอดหน้าบ้านอะไรพวกนี้ก็นั่นแหละคือนั่นแหละ
อ๋อก็คือชอบตั้งแต่สมัยนู้นแหละจริงๆแล้ว
ใช่นั่นแหละนั่นแหละพี่ชายผมเลย
พี่ครอบครองมากี่ปีแล้วครับคันนี้นานยังครับ
เอ่อจอดซะนานจัดเอ่อ ประมาณสามปีนะเดิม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 หมด
แต่นี้พี่ก็ทำสีแล้วนะครับ อ๋อลืมไปว่าเขาขับซ้าย เครื่องยังเดินโอเคอยู่เลย
ครับผมเงียบก็เลยว่าคิดว่าเออก็ ยังมีพอมีบุญอยู่
เพราะว่าอย่างที่พี่บอกคือถ้ารถที่เนี่ยต้องซื้อให้จบใช่ไหมพี่
ใช่โอ้ค่าแรงขี้พุ่งอ่ะ เออแล้วเราไม่ได้เราแม่งไม่ได้แบบเซียนทางนี้ด้วย เขาว่ายังไงมาจะเอาไหมล่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เอาแต่รถมึงเครื่องออกมาวางแล้วเอาไหมอ่ะก็ต้องเอา
ก็ต้องจ่ายด้วย
ใช่ เราอยู่เมืองไทยมาเนี่ยจบ
อ๋อ อยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่รู้กี่เครื่องแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้อื้อนี่แบบ
ใช่
พูดกับตัวเอง
เครื่องอยู่เมืองไทยเครื่องยังไม่ทันพังเลยเปลี่ยนละ
<laughs> ถูกต้อง
ก่อนหน้าคันนี้พี่เคยดูคันอื่นด้วยใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่มีหวังอ่ะก็คือ ก็ดูคลิปคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยอ่ะแล้วเราก็เจอทีแบบสภาพผมไม่จบไม่จบแล้วก็ไม่เป็นไรเออ
อืม
แล้วอีกอย่างมาหาน้อยด้วยที่มีวิ่งอยู่ที่ยังมีเหลือหลงเหลืออยู่
อืม
ไอ้ที่มีเราก็เขาขับผ่านเราไปเคาะก็ไม่ทัน
อืม
พอเนี่ยมีเจอคันนี้อยู่ดีก็จอด แบะให้เราแล้วก็โอเค
เรียกว่าเรียกว่าดวงได้เจอกันกับคันนี้ก็เลยสมพงษ์กัน
สมพงษ์สมพงษ์นะ
แล้วเครื่องกับพี่ก็ไม่ไม่ได้ยุ่งกับกับเขาเลยใช่ไหมคันเนี้ย
ไม่ยุ่งครับ เดิมก็แค่เปลี่ยนพวกชุดอะไรที่มันสมควรจะต้องเปลี่ยนก็คือ
อ๋อ
timing belt ประกงประเกนนู่นนั่นแล้วก็เพราะเราอย่างท่อเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น header อยู่แล้ว
แต่เครื่องยังเดินนิ่งอยู่เลยนะพี่
ใช่ครับ นี่นี่จับดีไม่สั่นเลย
เออ เออยังแบบนิ่มอยู่เลยรถวิ่งมาเท่าไหร่อ่ะพี่ตอนที่ได้มา
แสนสี่เนี่ย
อ๋อ
แค่แสนสี่ ยี่สิบปีนี่ถือว่า
ก็น้อยนะวิ่งน้อยนะ
น้อยมาก มากครับ
อ๋อเครื่องมันเลยยังโอเคอยู่
แล้วแล้วแล้วเราอยู่อเมริกาพวกอ่ะขับอย่างเงี้ยมันมันไกลกว่า เมืองอื่นประเทศอื่นรัฐอื่น
อืมอ่า
ใช่ไหม ใช่ไหมมันน่าจะมันน่าจะนี่กว่า
อ่าอ่า คือที่เนี่ยขับไปไหนก็มีระยะทางอ๋อวิ่งดีอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม ได้อย่างเดียวพี่ คือผมซื้อคลัตช์มาจะมาเปลี่ยนกองอยู่ที่อู่เพราะอู่เขาก็ยุ่ง
อ่า
แต่เราก็นึกว่าโควิดอู่จะ ไอ้นี่แต่พอดีอู่คนเขาขาดก็เลยเนี่ยห้าเดือนแล้วเนี่ย
<laughs> แค่เปลี่ยนคลัตช์นะ
อือฮะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
ยังครับ
อ่าอ่าอ่า เทคเปิดยังมีเสียงชัดอยู่
ใช่ครับ
ที่นี่ก็มีอู่ที่ทำ Honda โดยเฉพาะหรือว่ารวม
อ่าเป็นแบบว่า ไม่ได้ modify ครับเป็นแบบว่าเอาออกเอาเข้า
ๆอ๋อแค่นั้นเอง
เอาออกเอาเข้าใช่แต่ถ้าทำเราก็ เอางี้เนี่ยที่เชื่อใจยังไม่มี
อ๋อ คือนานๆพี่ก็ค่อยเอามาออกกำลังกายทีนึง
ใช่เอาพูดง่ายๆพอทำคันนี้เสร็จทำกระลาดเลยเพราะมันไม่แมทช์
<laughs> เอาแล้วมาทำงานพี่ขับมาไหมพี่หรือก็เฉพาะเนี่ยที่วันนี้
ไม่ผมมีรถของผมขับ
ใช้งานอยู่แล้วอ๋อ
ทุกวันอยู่แล้วอันนี้ซื้อมาเก็บเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปทำ insurance ให้มันเป็นอ่ะอัปเกรดให้มันเป็นอ่ะ เป็นอ่ะ classic car ถ้าเกิด โดนอะไรขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะจ่ายตาม ราคาที่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
อื
โยนโยนใส่ให้เราใช่ไหมเพราะมันเป็นรถกี่ปีแล้วล่ะ
ม อ๋อ
ใช่ก็เลยไม่อยากเสี่ยงตอนนี้
แล้วมันจะต่างกับปกติยังไงอะพี่หรือว่าแบบช่วยเรื่องอะไรมากกว่า
ก็ทุกอย่างเราลงอะไรมาเราบินไปให้เขาแล้วเขาจะ report ลงเวลาเรารถมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไปตามนั้นเลยครับทำสีมา
เป็น
ใช่ไหมเราก็เอาไปลงแต่เขาก็เก็บเราแพงขึ้นเพราะว่า
อ่าอ่าอ่าเพราะเพราะราคาอะไรเราก็แพงกว่า
มันก็จะใช่ ถูกต้องครับอืม
อ๋อคือตอนนี้พี่เป็น insurance แบบว่ารถปกติคือมันก็จะเคลมแค่ราคาปกติ
อืม ใช่เพราะงั้นพวกอ่าอเมริกันที่เขาไปโชว์แบบโหสาดสีมาทีเป็นหมื่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางครับถ้าเอาเอาประกันจริงๆอะเขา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 จ่ายแค่เศษตังค์เขาเขาเขาตีแล้วมันสงครามโลกอยู่ว่า
อืมอืมอืม <laughs> มันไม่คุ้มใช่ไหม
เออ มันไม่คุ้มเขาเขาต้องซื้อพวกนี้ครับ
ทีมอะไรครับใน austin เนี่ยชื่อทีมอะไรเนี่ย
เอ่อเอ่อ Austin กรีนครับ
Austin กรีนถ่ายเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์พี่เขาต่อ มาดูรถพี่เขากันดีกว่า ที่ คือที่พี่เขาบอกว่าถ้าเราได้รถไม่ดีที่นี่เนี่ยจบยากใช่ไหม
จบยากมันไม่มีอู่คนที่ทำอ่ะ
แล้วอย่างเมืองเนี่ย austin ก็คือ modify อะไรก็ไม่ค่อยมีเลยพี่
ไม่ค่อยมีครับส่วนมากก็ทำทำส่วนมากก็เหมือนที่ทำ YouTube พอทำมันเองเปิดตลาดเรียนรู้กันเอง
เออ
ดูของเขาแล้วก็มาทำของเราดูของเราไปทำของเขาแต่ผมไม่มีเวลา
เออเพราะเราก็พี่ก็ต้องทำร้านอาหารเกือบทุกวัน
ใช่ก็ก็ดูเดี๋ยวที่ที่ไปนี่ก็ไปนั่งรอ <laughs> ให้ให้เขากลับมาแล้วผมก็ออกออกออกเพิ่งจะออกมาแลดได้
เราแซวเขาตั้งแต่ในคลิปพี่จิโร่แล้วแหละ แล้วก็โอเคมาเมืองนี้ก็ขอแวะมาหาพี่เขาหน่อย เอาจริงแค่นี้ก็สวยแล้วอะนี่แล้วตอนที่พี่ได้มาเนี่ยพี่จับทำอะไรก่อนอย่างแรกทำสีก่อนใช่ไหมครับ
อ่าสีก่อนครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าสีใช้เวลาใช่ไหมเราก็เริ่มออเดอร์ของมาให้ไปกองในอู่
อือฮึ
อย่างพวกโช้คล้อก็ basic ต่างๆเพราะว่าทำสีต้องใช้เวลาแล้วก็ให้ไปกองเพราะเวลาเขาใส่ปุ๊บเขาได้ใส่ขับออกมาพร้อมสีใหม่อะไรเลยจะไม่ต้องไปกลับไปหาเขาอีก
โอ้โหแล้วพี่ทำสีที่ที่นี่เนี่ย โดนไปเยอะไหมเข้า
ตอนแรกนึกว่าจะโดนไปเยอะต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกว่าสภาพอ่ะมันยังดีอยู่คือเขาไม่ต้องทำงานแบบ body work มากก็ สี่พัน เหรียญ
ค่าสีแพงกว่าค่ารถอีกนะ
ใช่ ทุกอย่างแพงรถหมดละล้อล้อนี่ก็แพง
เนี่ยน่าจะเป็นใช้มาไม่เคยทำสีมาเลยส่วนใหญ่รถที่นี่
อย่างมากก็เป็นพวกรอยประตูแล้วก็มีตรงนี้หน่อยแล้วก็เปลี่ยน
อ่า
แล้วก็ผมบอกเขาว่าถ้าลูกยางเบิกได้เบิกไปเลยเขาก็เบิกแล้วก็รู้สึกตรงเนี้ยกระจกไม่เป็นไรแต่ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเป็นสีเงินขึ้นมาใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมบอกว่าเปลี่ยนลูกยางเขาบอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนลูกยางไม่ได้ต้องต้องยกทั้งกระจกก็เลยอ่ะอยากโดนไปนิดเดียวก็ต้องสองอีกสองบานสองข้างก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องทำเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเราตัดสินใจตอนตอนทำสีตัดสินใจไปเลยเพราะว่าเอาออกมาเอาเข้าแล้วก็ได้ไม่ต้องไอ้นี่
อ่าฮะ อืม มันยังมีอะไรให้เบิกอยู่ไหมที่พี่ทำพวกเนี้ยขอบยางขอบยาง
ก็ ก็ เขาบอกมีก็ก็เลยเบิกมาเลยอือฮึก็เนี่ยยังเป็นเนี่ย
อ๋อ
Make in Japan อยู่เห็นไหมเนี่ยนี่ใหม่เลยนะนี่นี่มากับกระจกเนี่ยผมเลยไม่ได้ออก
อ้าว
ของมันน่าอยู่ในสต็อกนี้ที่นี่อยู่แล้วเพราะรถมันเคยขายที่นี่เคยเคยมีเอ่อเคยมี
อือฮึอือฮึ
dealer อยู่ที่นี่
ปัดน้ำฝนอะไรก็
นี่ก็ยังไม่ด้านมากเนี่ยผมไม่ได้ทาแว็กซี่ไม่ได้ทาเลยก็อันนี้คือ
บิ้วใหม่อย่างดี เงาของผมอีกอะ
นี่ข้างหน้าไม่แตกขนาดอยู่เท็กซัสอากาศร้อนในคอนโซลก็ไม่แตก
คือแค่นี้พี่ก็ตั้งใจว่าแบบ
อือฮึ
เนียบเนียบเอามาขับเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็ ของแท้แต่ได้มรดกมาจากคันแรกเหมือนที่บอกว่ามีสี่ประตูแต่สมัยก่อนแต่งคนละอย่างอะไรที่เดิมไม่เอาอย่างแดงมาเราไปใส่เคลียร์
อือฮึ อ่า
ก็กองอยู่ในกระดาษพอทำกระดาษไปเจอโหโคตรดีใจเลยนี่ยังแบบยังใหม่แกะกล่องเลยยี่สิบปีใหม่แกะกล่องพอไปเจอเหมือนสมบัติแบบถ่ายทอดมา
ตอนแรกอะเราก็ถามพี่เขาเรื่องไฟหน้าสุดท้ายพี่เขาแอบเปลี่ยน <laughs> ไม่ใช่ไฟเดิม
ไฟเดิมเก็บอยู่บ้านแค่
อันนี้ไม่ได้เป็นไฟแต่งนี่พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าไฟเดิมจอดเอาไว้ที่บ้านผมรอคนอย่างเมืองไทยมีที่ขัดใช่ไหมฮะเอ่อร้านที่เขาทำขัดใช่ไหมที่นี่
อือฮึ อือฮึ
ผม Google ไป เจอแล้วแต่โทรไปเขาบอกว่า ถ้าจะเอามาขัดห้ามห้ามถือมาต้องใส่ใส่รถมา เอามาทั้งรถแล้วเขาถึงจะขัดให้เป็นอู่ เขา
ต้องมาทั้งรถเนี่ยนะ
เขาคงกลัวแบบว่าเราไปถอดมาขโมยมามั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยขี้เกียจ
อ๋อ อ๋อพี่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยดีกว่า
ใช่
แล้วลิ้นก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ลิ้น ลิ้นมันอ่ะไม่ไม่มีมาอยู่แล้วครับผมเอามาใส่
อ่าฮะดูแล้วคือเน้นแค่สวยงามขับเล่นได้กิ้งเกลี้ยงคลีนคลีน
เกี้ยงเกี้ยง ไม่ ไม่ไม่อยากแบบแบบนี่รถหรือ ยู เอฟ โอ เงี้ยไม่อยากเกี้ยงเกี้ยงมันมน
อ่า นี่ใส่เดสมอนซะด้วยนะเนี่ยอันนี้เบิกมาเลยป่ะพี่
เบิกครับ
แต่สีนี้ไม่เคยเห็นเลยของเดสมอนนะ
เป็น limited ครับ
อ๋อ นี่พี่เขา taste ดีซะใส่เดสมอนซะด้วยนะเนี่ย
โหล้อรอสามเดือนสามเดือน
เนี่ยเหรอพี่
ใช่เพราะช่วงโควิด แม่งนานทุกทุกอย่างก็นานไม่รู้
โหแต่สีสุสีนี้สวยมากเลยอ่ะ
เออ
ปกติเราจะเคยเห็นเดสมอน
ก็ขาวทองน้ำเงินอะไรก็ว่าไป
ใช่แต่ไม่เคยเห็นสีนี้เลยอ่ะมันคือสีอะไรอ่ะพี่ มันเขียวๆบอกไม่ถูก
ไม่รู้ คือเราเบิกเอ่อ ไอ บี ซี แล้วก็แล้วเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียแล้วเขาแล้วเขาก็สั่งจากญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็มาให้เราเขาเป็นตัวแทน
อ๋อ อ๋อโอ้นี่พี่สั่งร้านดังเลยเนี่ย
ใช่อันนี้ก็ไอ
ไอไอ
บี ซี
ซี บี ที่มันขาย
ไอซี บี
อ่า ไอ ไอ ซี บี ที่มันขายพวกของ
อือฮึ
จี ดี เอ็ม ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับอือฮึ
เบิกจาก ไอ ซี บี มาแล้วดูเป็นสีเขียวแบบนี้นี่ขอบสิบหกเนอะพี่ก็ใส่หนึ่งเก้าห้าสี่ห้าสิบหก
ใช่ ใช่ครับสิบหก ใช่ครับสิบหก
สเปคล้อพี่พอจำได้ไหมครับอันนี้
เอ่อเจ็ดครับ
อ๋อสเปคกว้างเจ็ดออฟนะสักสามสิบได้มั้งพอดีปกติปกติแบบหน้าหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
แค่นี้หล่อแล้วพี่
ก็ รถคนทำกับข้าวครับใช่ทำอะไร <laughs> รถคนทำกับข้าวเห็นล้อสมัยก่อนเก็บพอเก็บแล้วมันมีราคาอันนี้อาจจะข้างหน้าอาจจะดีก็ได้ผมก็เลยซื้อมา
<laughs> คือที่อเมริกาเนี่ยมีช่วงงานพวก car show อ่ะพวก Honda จะใส่มานานแล้วแหละสำหรับลายเนี้ยบ้านเราตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเริ่มแบบกลับมาใส่กันนี่จริงๆเมื่อก่อนเขาก็ขายเป็นรถบ้านที่นี่นะครับอาจจะอาจจะเรื่องสีสีไฟท้ายเนาะน่าจะไม่เหมือนนะถ้าผมจำไม่ผิดภายในถ้าเป็นของที่นี่มันจะเป็นภายในหนังอย่างนี้
ใช่
อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พี่ก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนคือก็อยากให้มันเป็นสเปคของของมัน
ใช่เพราะเราเราอยู่อเมริกาเราเราเห็นยังไงสมัยก่อนเนี่ยต้อง add นะเป็นเป็น option
อ่ะฮะ
เพราะคันเก่าผมก็เบาะหนังแต่เป็นสีแทนไม่ใช่ว่า GSR จะมาได้หมดทุกอย่างเราเราก็ต้อง add อีก
อ๋อ
อยากได้นู่นอยากได้นี่
มาตัวธรรมดามันก็คงแบบเบาะธรรมดาผ้าธรรมดาทั่วไปเออ
ผ้าผ้าธรรมดาอะไรเงี้ย
แต่ภายในพี่ก็คง original เอาไว้
ครับผม
keep original ไว้แต่ก็คือมีแค่เรื่อง อ่า body ข้างนอกเฉยๆนะครับนี่ไม้ยังสภาพดีอยู่เลยอะ
ครับผมก็แค่ ก็ใช่ครับ แล้วก็เอ่อมีที่ไม่มีก็แค่เก๊ะเขี่ยบุหรี่ฮะก็หาอยู่เหมือนกัน
อืมเออ
เนี่ยฮะเก๊ะเขี่ยบุหรี่ที่นั้น
มันหายไป
ใช่ครับแต่เราไม่ได้ดูดอยู่แล้ว
อ๋อแต่คือแค่อยากให้มันมีครบๆเฉย
ใช่อย่างแล้วก็มีที่เขาไปติดรู้สึกว่าพวก จี พี เอส สมัยก่อนยังเป็นยังไม่เป็น magnet อยู่ก็ผมจะเป็นกาวอยู่ก็
ๆเอาไม่ออก
ใช่ฮะ
เอาจริงๆสภาพคอนโซลยังดีอยู่เลยมีแค่ไอ้คราบเนี้ยที่ที่เอาไม่ออก
เออ ใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาสติ๊กเกอร์อะไรปิดไอ้สิ้นเรื่องอือฮึ
<laughs> เราขอมาดูห้องเครื่องของพี่เขาหน่อยดีกว่าครับยังเอี่ยมอยู่เลยอ่ะ
ใช่ฮะ
อ๋อถ้าเป็น GSR ของเขาก็จะเป็น บี สิบแปด ฝาดำ
ใช่ครับ
ก็จริงๆสเปคเนี่ยถ้าให้เทียบแล้วอ่ะเหมือนตัวบ้านเราเลยนะ ดี ซี ทู บ้านเราเลยที่เป็นไฟกลมแล้วก็เป็นเครื่อง สิบแปด ดำ เนี่ยแล้วก็ท่อ ไอ ดี แบบเนี้ย
ครับผม
แต่คือบ้านเราส่วนใหญ่จะเอาของ Type R มาเปลี่ยนหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
แต่พี่ไม่ได้ทำสีภายในห้องเครื่องใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับนี่คือสีเดิม
เออมันยัง
นี่คือสีเดิม
ยังแห้งๆเอ้ยแต่สีเดิมมาจริงๆมันก็ไม่ได้ห้องเครื่องมันยังดูดีอยู่เลยนะพี่
ใช่ครับพอถึงบอกไงอ่าอ่าดูอ่ะไอ้ serial number เนี่ยเหมือนกันหมดคือรถไม่ได้รถยำเห็นไหมฮะ
อืมเออ serial ยังอยู่อยู่เลยอะ
เนี่ยมันไม่ได้รถคือไม่ได้รถยำ
อ๋อ ผมนึกว่าทำยันห้องเครื่องเลยเนี่ยแต่คือเห็นเปิดมารู้เลยว่าพี่ไม่ได้ทำห้องเครื่องแต่คือห้องเครื่องสภาพ
ไม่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 ดูน็อตดูน็อตเนี่ย
อืม
ยังนี่อยู่เลยยังนี่อยู่เลย เปลี่ยนน็อตเป็นไทเทเนียมแล้วก็เปลี่ยนอ่าเพราะว่าตามพวกน็อตอะไรที่มันร้อนๆเนี่ยโอ้ยี่สิบปีเปลี่ยนเถอะเพราะว่ามันจะขาดเดี๋ยวเราขาดขาดคาห้องเครื่องก็จะยะจะลำบาก
original อืม
ดี ซี Sport แล้วก็
อ๋อ ดีซี Sport
แล้วก็ยาวไปถึงข้างหลังเลยแล้วก็ก็เปลี่ยนแค่เนี่ยแหละฮะ spark plug แล้วก็ใส่ intake
อ่า
แล้วก็พวกอะเล็กๆน้อยๆตามภาษารถมันยี่สิบปีก็ timing belt gasket อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ แค่นั้นเองเราไม่ได้แบบ
น้อย
modify เพราะว่าไม่ต้องถามถึงค่า modify ที่นี่เอาแค่เปลี่ยนกระจุกกระจิกแค่นี้ก็แล้วก็
ใช่ก็ผมผมคือว่าขับคันนี้มันก็ คือแรงเครื่องมันก็ไม่ได้ตก
อ่าฮะ
เหมือนกับเพราะผมเคยมีอยู่มันก็มันก็ตามภาษานิดหน่อยแต่แรงม้ามันก็ไม่ถึงว่าห้อยจนแบบ
อืมอืมอืม
หัวเกียร์สั่น
อ่าอ่าคือไม่ใช่แบบว่า
ปล่อยมือนี่แบบตบขวาตบซ้ายอย่างเงี้ยมันไม่
<laughs>
<laughs> ส่วนมากรถเก่าๆเนี่ยต่อให้สภาพดี จะ หาน้อยที่แบบว่า เอกสารที่แบบว่าเจ้าของกี่เปลี่ยนมือครั้งนี่คือผมคนที่สอง
อ๋อเหรอ
อย่างมากก็จะโชว์ว่าอันนั้นมันก็มันก็เกี่ยวกับเวลาเราจะคนมาซื้อรถด้วยนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
ว่าราคาอะไรถ้าเกิดรถดีสภาพดีแต่โหห้าเจ้าของเขาก็
อ๋อนี่พี่เป็นแค่มือถ้ากับอันเนี้ยคือรถมือสองของจริงมือที่สองของจริง
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่
อย่างเจ๋งเพราะดูดิผมชอบลงที่ห้องเครื่องเขาดูแบบ
<laughs>
เอาจริงๆต่อให้เป็นผมได้ราคาแบบนี้มาก็ไม่กล้าทำนะแต่ก็ไม่แน่หรอก <laughs> บอกยาก
ไม่ผมก็เหมือนกันถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่แน่แต่อยู่นี่มันเหมือนทุกอย่างภาพบังคับแล้วโชคดี
เออคือถ้าเราอยู่เมืองไทยพี่เขาไม่ว่างเงี้ยเขาก็แค่ส่งรถไปอู่พี่ จะทำอะไรพี่ก็ทำไปเลยแล้วค่อยมารับรถแต่ที่นี่มันไม่ได้นะ
อือฮะ
ทุกอย่างนี่โอ้โหเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะนี่เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนคลัตช์
ครับผม
แค่เจอค่าเปลี่ยนคลัตช์นี่ค่าแรงเขาคิดเท่าไหร่อะพี่ ค่าแรงโผล่มายัง
เอ่อรวมทุกอย่างมันเจ็ดร้อย
แต่ส่วนใหญ่ก็อ๋อไม่แปลกใจแล้วทำไม คนที่นี่เขาถึงอะไรที่ทำได้ก็ทำกันเองดีกว่า
เจ็ดร้อยนี่รวมค่าของนะ
อ๋อลงค่าของด้วยอ๋อก็ยังโอเค
ครับผม รวมรวมค่าของรวมค่าของ
อ๋อยังใช้ได้อยู่คุณพี่มากนะครับที่
ครับผมขอบคุณครับอืม
มาโชว์รถสวยๆแล้วก็ราคาทำให้เราเซียน
ครับผมก็ไม่นึกถึงการมาเจอพี่ที่นี่อ่าฮะ
<laughs> เออ
โลกกลม
ในนะก็คงแบบไม่ได้มาบ่อยรอบนี้มาก็ถ้าเจอกันก็เลยแบบว่าอยากจะโชว์รถคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาทำสวยๆแบบนี้
ผม โอเคครับ อืม อืมรถข้างรถคนทำทำกับข้าว
แล้วคนเอาค่าฝากร้านของพี่สักนิดนึงครับเผื่อแบบว่าคนดูที่แบบอยู่ในรัฐใกล้
ใช่ครับร้านผมก็มี อยู่ที่มีสามสาขา มีที่เดนเวอร์ที่ฮิวสตันเพิ่งเปิด แล้วก็ แล้วก็ที่โดเมนที่ austin ครับร้านชื่อ thaikhun
ๆอืม
ครับ
นี่แต่พี่อยู่ที่โดเมน austin เป็นหลัก
ใช่ครับอยู่นี่เป็นหลักอยู่ที่นู่นก็ไปไปมา train คนมีคนไปดูอยู่นะ
ขอบคุณมากครับพี่สนุกสนุกกัน
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มีเฉย
อืมไม่ยังไม่มายังไม่มาเนี่ย
อ๋อ ยังไม่ใช่เวลาเที่ยวใช่ไหมครับ
เอานั่นก็
อ้าวนั่นก็มาถ่าย อ้าว นี่ อยู่นี่เลย แล้วเขาไปจอดรถไหน <laughs> โอ้ มีที่จอดเฉยเลย เดี๋ยวได้ดูบรรยากาศกลางคืนแน่เลย เติมครับ หลังจากสัมภาษณ์พี่เขาเสร็จเราก็โชคดีได้ที่จอดตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปร้านพี่เขากัน ปกติที่นี่เมนูอะไรแนะนำพี่
อ่าทำ อ่าทุกอย่าง
ทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
<laughs>
อีกาจะต้องตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นกกิเล
นกเกเรมันเกเร มันกินมันกินผีเสื้อ
อ่า
แล้วมันก็บางทีมันก็กินนกกระจอกตัวเล็กๆแบบบ้านเราอะจะสังเกตเห็นที่นี่เลยไม่ค่อยมีนกกระจอก
อ่า
กุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋อกุ้งอบวุ้นเส้น
อือฮึ
อ๋อ ผมถามพี่แล้วเมื่อกี้ water for pork คืออะไรพี่
ก็น้ำตก
<laughs> อ๋อน้ำตก
อ่าฮะอยากลองเหรอ
อ๋อ
หมูน้ำตก
เปล่าเปล่าผมแค่สงสัยว่า water for pork คืออะไร
แค่แค่ทับศัพท์เฉยๆหมูน้ำตก
อ๋อ โอ้ วันนี้ก็ประมาณนี้เราไปสนุกกับพี่เขามานะครับสำหรับ Integra GSR ก็จะเป็นสเปคที่อเมริกาแล้วพี่เขาได้มาในราคาที่ไม่แพงสภาพดีมาก เขาก็มาค่อยๆบิวนะครับ คือที่เนี่ยอาจจะ modify อะไรได้ค่อนข้างยากเพราะว่าค่าแรงค่อนข้างสูง แล้วพี่เขาก็ทำร้านอาหารเกือบทุกวันเลย ก็เลยแค่บิวสีอย่างเดียว แล้วก็สั่งล้อไป แต่ผมชอบสีล้อเขามากเลยอะแล้วก็fitment กำลังดีนะครับ ใช้งานได้ ก็ตอนนี้เรากลับมาที่ร้าน thaikhun นะครับ ร้านของพี่เขาหลังจากที่เราสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายรถสวยๆเพื่อนๆได้ชมกันแล้ว ก็กลับมากินข้าวกันตรงนี้ ถ้าใครสมมุติว่าจะมาเที่ยว austin ก็มาแวะหาพี่เขาได้มาเที่ยวตรงนี้ได้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเหมือน อาร์ ซี เอ เลยฝั่งตรงข้ามจริงก็เป็นผับนะ แล้วก็ซุปเปอร์คาร์รถอเมริกันวิ่งผ่านตลอด ก็ถือว่าเป็นสีสันนะ เอาจริงๆแทบไม่ต้องไปไหนเลยถ้าผมตั้งกล้องเนี่ยรถสวยๆวิ่งผ่านโซนนี้ตลอดเวลาเลย โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ผมขอตัวกินข้าวกับพวกพี่ๆเขาก่อนแล้วกันนะครับ
แล้วก็กะจะมาเก็บพวกเศษแบบตองหลัง
คือไซส์เนี่ย ดูพี่เขาจัดมาให้เรา
Hey, you want fried chicken?
โอ้
Fried chicken อ่า
fried chicken มาอีก
Thank you
<laughs>
fried chicken ไม่ดิบ
คือ แค่ใส่ข้าวอย่างเดียวอ่ะก็แย่แล้วอ่ะ ดูนุ่นต้องแบ่งอ่ะ
มีเช้าได้ก็
คือเอาอีกแล้วเนี่ยเป็นข้าวเช้าอีกแล้วเนี่ย โอ้ เอาแล้วล้อมีสามชุด ถ้าพี่จิโร่
รู้รู้ว่าเครื่องอ่ะต้องทำใจแต่ว่าล้อเปลี่ยนได้ตลอด
เอาแล้ว
เตรียมปล่อยของซะแล้ว
เออ
อีกอันหนึ่งอ่ะผมมีอ่ะเอ่อล้อของอ่ะ
เฮ้ย
เอส เอส อาร์ เป็นสามชิ้นแต่ไปไปโมให้มันเป็นอ่ะสอง step แล้ว
ไอ้ยะ
อ่าล้อมีมีให้ใช้
รุ่นเก่าเลยแบบรุ่นรุ่นแบบที่เขาเก็บกันอ่ะ
นั่ง นั่งได้ไหมส่วนสูงพี่
นั่งสบายกว่า Prelude Gen สี่นิดนึงเลย
อ่า
ใช่
เด็กๆสบายอยู่แล้ว
เยอะ
ทั้งที่รถมันดูเล็กกว่านะแต่ข้างหลังนั่งสบายกว่า Prelude
ใช่ พี่หลุดอ่ะข้างหลังนี่วิวข้างหลังนี่เวลาดูมองกระจกหลัง
แคบอ่าใช่อันนี้มันบานใหญ่
แต่แต่ตูดเนี่ยตูดมันอ้วนกว่าก็จริงแต่ มันไม่มันไม่นี่
ไฟฟ้ากระบะของที่นี่ อะไรไรว่าสักอย่างอ่ะ อันนี้ผ้าขาวม้าวะเนี่ยพี่
เจ็ดสีใช่
วันหลังพี่หาผ้าเจ็ดสีมาให้เขาคาด
แล้วตัวเบอเริ่มเลย
ต้นต้นใจต้นใจ
อันนี้พ่อครัวพี่
ใช่ใช่ เส้นผัดทงผัดไทยเนี่ยเขาขึ้นเองหมดขึ้นนั่นหมดนั่นน่ะ
อ๋อที่ฝีมือที่ผมกินกันเมื่อกี้นี่คือ ฝรั่งทำหมดเลย
ใช่ ใช่
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
แล้วใครทำมาผมนั่งอยู่กับพี่อ่ะ
<laughs>